ต่อไปนะคะ เราจะทำการบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้นะคะ เข้าไปที่ Set Balance Data ค่ะ กดเลือกโอเคนะคะ ในที่นี้เราจะทำการเพิ่มนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ วันที่นะคะ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ห้าเจ็ด ค่ะ ชื่อนะคะ ไม่ระบุค่ะ ชื่อแผนกไม่ระบุนะคะ ชื่อผู้จำหน่าย บริษัทสีเดลต้าจำกัดค่ะ ยอดเงินยกมาสุทธินะคะ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ เสร็จสิ้นการบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้แล้วนะคะ กด Accept ออกได้เลยค่ะ กด Cancel นะคะ ค่ะ ก็การบันทึกยอดยกมาก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ